สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับมื้อนี้เราพาทุกท่านมารับชมหมูป่าของเรานะครับ เป็นสายป่าผสมกับสายเหมยซานลูกดก สายพันธุ์จากประเทศจีนนะครับผม ตอนนี้อายุแปดเดือนกว่าๆนะครับ ซึ่งตั้งท้องแล้วสองตัวนะครับ สายพันธุ์เหมยซานนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ให้ลูกดกสูงสุดประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับ สายป่าของเฮาที่เอามาผสมนะครับ เฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่ป่วยนะครับ ส่วนอาหารที่เฮาให้เป็นหลักนะครับ ผมก็คือกกเสานะครับ ผมเฮ้ยคนละอย่างนะครับ อันนั้นกกเสาหัวนะครับ อาหารหลักที่เฮาให้นะครับ ก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็เป็นต้นกล้วยที่เฮาได้ตัดเครือออกไปแล้ว ผสมกับลำเล็กน้อยนะครับเนาะ การเลี้ยงหมูป่านะครับเลี้ยงง่าย ไร่ดวงดาวก็เลี้ยงแบบ ธรรมดานะครับคอกบ้านธรรมดา คอกดินนะครับ เฮาเลี้ยงหมูป่าในเชิงธุรกิจนะครับ ผมเพื่อจำหน่ายลูก หมูป่าหนึ่งตัวสามารถให้ลูกได้สองครั้งต่อปี ลูกก็ออก ตีเฉลี่ยไว้ต่ำๆ ตีแม่ละสิบตัวนะครับ การจำหน่ายลูกของเฮาก็อยู่ที่เจ็ดร้อยถึงพันสองก็แล้วแต่อายุหรือว่าขนาดนะครับถ้าถ้ามีแม่พันธุ์หมูอยู่สามแม่ ตีเฉลี่ยต่ำๆแม่ละสิบตัว ออกรอบละสามสิบตัวปีหนึ่งออกรอบละหกสิบตัวตีเฉลี่ยต่ำๆลูกตัวละพันนะครับ ปีหนึ่งเขาก็จะมีรายได้ประมาณหกหมื่นนะครับผม แล้วเขาก็สามารถขยายลูกพันธุ์ แล้วเขาก็สามารถขยายออกไปเรื่อยๆนะครับผม จนกลายเป็นฟาร์มหมูป่านะครับ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมผมก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็จะแบ่งปัน ลูกหมูป่าไปให้พี่น้องได้เลี้ยงด้วยกันนะครับ สำหรับค่าอาหารหมูป่าของเฮาเฉลี่ย ตกอาทิตย์หนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นค่าล่ำยี่สิบสี่กิโลนะครับผม เลี้ยงง่ายๆ ให้กินง่ายๆบ่ต้องเน้นหัวอาหาร รับรองนะครับการเลี้ยงหมูป่าของเฮาประสบความสำเร็จแน่นอนครับผมอีก สามสี่ เดือนหมูป่าของเฮาก็จะคลอดลูกแล้วนะครับเนาะท่านใดสนใจนะครับก็กดติดตามไว้นะครับผม เมื่อหมูป่าของเฮาคลอดลูกแล้วเฮาก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับ